ครูหนิงเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทแม่มดออนไลน์จำกัดไทยแลนด์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ย่างเข้าสู่ปีที่ 3 นะคะ หลายร้อยล้านแล้วนะคะ เราอยากจะนะสร้างผู้นำอีก 10 ท่าน ที่มีประสบการณ์และมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะนะคะหนึ่งก็คือเคยเป็นผู้นำทางด้านการตลาดออฟไลน์นะคะ มีประสบการณ์การเป็นวิทยากร การเป็นพิธีกรในงานสัมมนา 2 ค่ะ เคยทำงานเป็นทีมกับทีมใหญ่ ๆ มีประสบการณ์ในการเป็นผู้นำของทีมนะคะ แล้วก็มีผลงานเคยประสบความสำเร็จค่ะนะคะ3ค่ะ เป็นคนที่อยากจะมีความรู้มีทักษะเพิ่มในเรื่องการไลฟ์สดในเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เราเปิดรับเพียงแค่ 10 คน นะมาเป็นผู้นำหลักของบริษัท ให้ดูแลทั่วประเทศ รวมกับ ผู้นำในบริษัทแม่มดออนไลน์ที่เป็นผู้นำทางด้านการตลาดออนไลน์ ที่เขาไลฟ์สดกันประสบความสำเร็จสร้างธุรกิจมูลค่าหลายร้อยล้าน ในระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ 2 ปีภายใต้แบรนด์แม่มดออนไลน์ วันนี้นะคะถ้าคุณมีคุณสมบัติและคุณมีความมุ่งมั่นที่อยากจะพาตัวเอง เข้ามาประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ กลายเป็นคนที่มีตัวตนและมีคนรู้จัก และที่สำคัญค่ะ นะคะ คุณยังเป็นนะคะคนที่อาจจะคว้ารางวัลหรือรายได้ที่ท้าทายมากๆค่ะ เรามีนะรายได้ 3 ล้านบาทใน 4 เดือน ซื้อบ้านได้ 1 หลังเลยนะคะ เงินสดเลยนะคะ 3 ล้านบาทใน 4 เดือนนะคะ ในโปรเจกต์ KPI Thailand ถ้าคุณมีคุณสมบัตินะคะอย่างที่เราบอกและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตามหาความสำเร็จในโลกออนไลน์ เป็นการสร้างอาชีพเพื่อต่อยอดในอนาคตได้อีกยาวๆ ร่วมกับบริษัทของเราบริษัทแม่มดออนไลน์ และเหล่าผู้นำสูงสุดที่สำเร็จแล้วมาทั้งด้านออฟไลน์ออนไลน์ วันนี้เราอยากจะลงไปช่วยพี่น้องชาวออฟไลน์ค่ะ ใครมีคุณสมบัติและมีความปรารถนาที่อยากจะประสบความสำเร็จอีกหนึ่งระดับ ก็คือประสบความสำเร็จในออนไลน์ เราจะนะคะปั้นคุณให้เป็นคนที่เป็นผู้นำดูแลนะคะทีมงานภาคพื้นออฟไลน์ จัดงานสัมมนาย่อยให้นะคะ แล้วก็สร้างคุณเป็นอีกหนึ่งนะคะคนเก่งสู่ตลาดออนไลน์ สนใจรีบทักแม่มดออนไลน์มาค่ะ รับจำนวนจำกัดเต็มแล้วเต็มเลย